สุราษฎร์ธานี สายน้ำตาปีไหลล่อง สองริมฝั่งน้ำเจิ่งนอง งามเรืองรองทั่วทั้งธานิน สุราษฎร์ธานีเป็นเมืองมั่งมีทรัพย์สิน ทุกคนตั้งใจทำกิน ทั่วท้องถิ่นเจริญเพลินตา เขาศรีวิชัยอยู่ในอำเภอพุนพิน ดอนสัก พุมเรียง วังหิน
เรียนคณะกรรมการผู้เข้าร่วมการตัดสินในการประกวดผลงานอาสาประกันภัยประจำปี 2557 รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศที่เคารพรักทุกท่าน กระผมนายสมบูรณ์ หมื่นระยะ เป็นอาสาประกันภัย สำนักงาน คปภ. สุราษฎร์ธานี วันนี้กระผมมีความรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา 1 ปีเต็มๆ ที่กระผมได้ยอมเสียสละเวลากำลังกายกำลังใจ ยอมทุ่มเททุกอย่างเพื่อนำตัวเองมาอบรมเรียนรู้เกี่ยวกับการประกันภัยจากสำนักงาน คปภ. สุราษฎร์ธานี และหาความรู้จากภายนอก เพื่อจะให้นำความรู้เหล่านั้นมาถ่ายทอดกับประชาชนตามพื้นที่ต่างๆ และคอยช่วยเหลือให้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นธรรมแก่ประชาชนทั้งสองฝ่าย เวลาเกิดอุบัติเหตุจากรถ ซึ่งทั้งหมดเป็นเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของกระผมเอง ที่ได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้นก่อนที่จะเข้ามาเป็นอาสาประกันภัย ประวัติก่อนเข้ามาทำหน้าที่เป็นอาสาประกันภัย กระผมได้รับมอบหมายจากสำนักงานองค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ให้ดูแลประชาชนในเรื่องของสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ โดยได้มอบหมายให้เป็นผู้อำนวยการประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี และหลังจากเข้ามาเป็นอาสาประกันภัย ก็ได้เปิดศูนย์ช่วยเหลือประชาชนประจำตำบลต่างๆ ขึ้น โดยใช้ อบต. และเทศบาลเป็นศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของ คปภ. และหลังจากการเข้ารับการอบรมอาสาประกันภัย ก็ได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกให้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานอาสาประกันภัยประจำปี 2557 ของสำนักงาน คปภ. สุราษฎร์ธานี หลังจากนั้นก็ได้ลงพื้นที่ทำงานช่วยเหลือประชาชนร่วมกับอาสาตลอดเวลาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีผลงานพอสรุปเป็นบางส่วนได้ตามสไลด์ชุดนี้ บทบาทในการให้การช่วยเหลือประชาชนกรณีเกิดอุบัติเหตุจากรถ ให้ได้รับสิทธิประโยชน์จาก พรบ. และประกันภาคสมัครใจ ดังรูปภาพต่อไปนี้ ภาพแรก นางบุญศรี เนินพรหม อยู่อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดนรถสองคันชนกันแล้วกระเด็นมากระแทกขาหักสามท่อน เรียกร้อง พรบ. ชดใช้ค่าเสียหาย ภาพต่อมานส. เพ็ญพิสุทธิ์ สุขแป้น อยู่อำเภอกาญจนดิษฐ์ เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต เรียกร้อง พรบ. และประกันชั้นหนึ่ง ส่วนภาพต่อไป นางระรวย อินทวงศ์ ร้องเรื่องของ พรบ. จ่ายช้า จากกรณีบุตรสาวถูกรถชนเสียชีวิต จากการติดตามผลที่พรบจ่ายช้า เป็นเพราะเอกสารไม่ครบถ้วน ภาพต่อไป รถชนกันกระเด็นมากระแทก นางเสถียรชูดวง ที่เดินอยู่ริมถนนขาหัก ให้พรบชดใช้ค่าเสียหาย คดีนี้เป็นอุบัติเหตุรถชน บาดเจ็บสาหัสนอนกับที่ 6 เดือน ร่วมเจรจากับทายาทบริษัทยอมจ่าย 300,000 บาท ส่วนคดีนี้เกิดเมื่อมกราคม 2556 บุตรชายนางสัสนีเกิดชูกุลโดนรถชนเสียชีวิต แต่ผลไม่มีใครแจ้งพรบเลยได้ลงไปดำเนินการช่วยเหลือ บริษัทเทเวศจ่ายค่าสินไหม 200,000 บาทแก่ทายาท ส่วนคดีนางปทุมรัตน์ศรีรักษาโดนรถพ่วงชนขาขวาขาดเหนือเข่า ขาซ้ายถูกตัดนิ้วทั้ง 5 นิ้ว เวลาผ่านไป 6 เดือนปรากฏว่า บริษัทประกันไม่ยอมจ่ายค่าสินไหม บุตรสาวเลยนำเรื่องมาร้องเรียนให้ช่วยเหลือกระผมเลยพาไปที่คปภ.สุราษฎร์ธานี เพื่อให้เจ้าหน้าที่คุยกับประกัน ผลปรากฏว่าพรบจ่าย 400,000 บาท ประกันชั้นหนึ่งจ่าย 300,000 ภาพนี้ได้ติดตามกรณีนส.เป็นพิสุทธิ์สุขแป้นถูกรถชนเสียชีวิตจนได้รับเช็คจากบริษัทประกันคุ้มภัย 200,000 บาท บิดาเป็นผู้มารับเช็ค คดีต่อไปนายประเสริฐพัวเนี้ยว ถูกรถยนต์ชน นิ้วเท้าซ้ายกระดูกแตก 3 นิ้วพรบยอมชดใช้ค่าเสียหาย 20,000 กว่าบาท ส่วนคดีของเด็กชายพฤกษพงษ์คุ้มดีถูกรถชนเสียชีวิต บริษัทประกันจะจ่าย 300,000 บาท บิดานำเรื่องมาขอความเป็นธรรม จึงได้นำเข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่บริษัทประกันพร้อมบิดา เจรจาบริษัทยอมจ่าย 400,000 บาท แต่การเจรจาไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขจึงพา มาที่สำนักงานคปภ.ขอความเป็นธรรม บริษัทเลยจ่ายเพิ่มอีก 100,000 บาท คดีนี้รถชนเสียชีวิต 2 ราย ผลพรบบริษัทอาคเนย์ ยอมจ่าย 200,000 บาท ค่าความเสียหายตกลงกันไม่ได้ ส่งศาลฟ้องเพ่ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์รถเฉี่ยวชนเด็ก 7 ปีเดินริมถนนเสียชีวิต มารดาร้องให้ช่วยเจรจากับบริษัทประกันวิริยะ ผลบริษัทยอมจ่าย 750,000 บาท ส่วนคดีนี้ร่วมกับทายาทผู้ตายเข้าร่วมรับฟังการสอบสวน ผลปรากฏรถจักรยานทั้งสองคันประมาทร่วม และผู้ขับเสียชีวิตทั้งคู่ พรบยอมจ่ายเบื้องต้นคนละ 35,000 บาท นี่เป็นเคสตัวอย่างของการร่วมเจรจาเรียกร้องสินไหมให้แก่ทายาทผู้เสียชีวิตสำหรับการทำหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือการไกล่เกลี่ยการเรียกร้องค่าสินไหม อย่างภาพที่เห็นเป็นการนัดไกล่เกลี่ยคู่กรณีทั้งสองฝ่าย ก่อนบันทึกปากคำกับพนักงานสอบสวนสภ.ดอนสักอีกภาพหนึ่งลงพื้นที่จากการร้องขอให้ช่วยไกล่เกลี่ยกรณีรถจักรยานยนต์ชนเด็กอายุ 3 ขวบบนถนนเสียชีวิต ผลการเจรจาทั้งสองฝ่ายพอใจในค่าเสียหาย และทางผู้ตายจะได้รับสินไหมพรบเพิ่มอีก 200,000 บาทสำหรับการประสานงานองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นอบต.เทศบาล เพื่อขอตั้งศูนย์ประสานงานดูแลช่วยเหลือ รับเรื่องร้องทุกข์เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุบัติเหตุ และใช้เป็นศูนย์กระจายข้อมูลข่าวสารของคปภ.ดังรูป ร่วมประชุมชี้แจงถึงวัตถุประสงค์ในการตั้งศูนย์แก่สมาชิกอบต.ตำบลศรีชัยครามอำเภอดอนสักและยังมีบางกรณีที่ผลในการสอบสวนทั้งสองฝ่ายไม่ยอมรับต้องนำส่งสำนักงานคปภ.อย่างเช่นกรณีในภาพทายาทของนายสุภลักษณ์ชาครีทัพซึ่งถูกรถยนต์ชนเสียชีวิตผลพนักงานสอบสวนชี้ให้เป็นประมาทร่วมฝ่ายเสียหายไม่ยอมรับกระผมจึงพามาพบเจ้าหน้าที่คปภ.จึงได้รับคำแนะนำให้ส่งคดีเข้าสู่กระบวนการของศาลผลต่อมาปรากฏว่าพนักงานอัยการชี้ความประมาทเกิดจากฝ่ายชนบริษัทประกันคุ้มภัยยอมจ่ายค่าสินไหม 500,000 บาทแก่ทายาทในการเข้าร่วมกิจกรรมของสำนักงานคปภ.จังหวัดสุราษฎร์ธานีกระผมเองได้นำแผ่นป้ายแผ่นพับไปติดและแจกจ่ายตามหน่วยงานที่คอยช่วยเหลือประชาชนในช่วงเทศกาลต่างๆในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกทั้งยังได้นำอาสาประกันภัยเข้าร่วมงานประกันภัย200ของสำนักงานคปภ.ภาค 11 สุราษฎร์ธานีณโรงแรมวังใต้ ในเรื่องการช่วยเหลือสำนักงานคปภ.ในการประชาสัมพันธ์ ได้เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ประชาชนผู้นำพื้นที่หน่วยงานและภาคส่วนต่างๆให้ความรู้เรื่องการประกันภัยในโครงการอำเภอเคลื่อนที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ของทุกเดือนได้รับเชิญให้ความรู้เรื่องประกันทางสถานีวิทยุ FM คลื่นความถี่ต่างๆและดำเนินการให้ความรู้ประชาชนผ่านหอกระจายข่าวของหมู่บ้านสำหรับบทบาทที่ได้รับมอบหมายที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเป็นผู้อำนวยการองค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีรับเรื่องร้องเรียนตรวจสอบเกี่ยวกับการทุจริตภาครัฐอย่างเช่นกรณีโรงเรียนสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดได้ถูกร้องขอจากสมาคมผู้ปกครองให้ลงร่วมตรวจสอบการทุจริตของผู้บริหารและอีกที่หนึ่งโรงเรียนกาญจนภิเษกซึ่งเป็นโรงเรียนพระราชทานอำเภอไชยาได้รับการร้องขอให้ลงไปช่วยตรวจสอบการทุจริตของผู้บริหารร่วมกับผู้ปกครองและฝ่ายผู้รับผิดชอบจากกระทรวงศึกษาธิการผลปรากฏว่าผู้อำนวยการโรงเรียนถูกสั่งย้าย 24 ชั่วโมงนอกจากที่กล่าวมาแล้ว กระผมยังได้รับความไว้วางใจจากนายกสมาคมนักข่าวจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ดูแลศูนย์ข่าวอำเภอกาญจนดิษฐ์ของหนังสือพิมพ์โลคอลนิวอีกทั้งยังทำหน้าที่เป็นเครือข่ายอาสาสำนักงานยุติธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีดูแลในเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่ถูกละเมิดและได้ร่วมทำกิจกรรมกับผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดในการออกให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆซึ่งเรื่องราวในบทบาทหน้าที่ต่างๆที่กระผมได้นำเรียนมาทั้งหมดเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการทำงานตลอดระยะเวลา1 ปีส่วนรายละเอียดทั้งหมดกระผมได้ทำนำรวบรวมลงในสมุด2 เล่มที่จัดส่งมาให้แก่คณะกรรมการพิจารณาในการตัดสินครั้งนี้และกระผมขอให้สัญญาว่าจะขอทำหน้าที่เป็นอาสาประกันภัยคปภ.ตลอดไปสุดท้ายนี้ กระผมต้องขอขอบพระคุณทางคณะกรรมการ ระดับจังหวัดระดับภาค ที่ได้คัดเลือกผลงานของกระผมเข้ามาแข่งขัน ระดับประเทศ โดยที่กระผมเองก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย ที่ทำมา เพียงแค่หวังให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้รับความเป็นธรรมจากกรณีเกิดอุบัติเหตุจากรถเท่านั้นเอง และต้องขอขอบพระคุณทางคณะกรรมการ ทุกท่านเป็นอย่างสูงอีกครั้ง สวัสดีครับ
สุราษฎร์ธานี รุ่งเรืองสมเมืองคนดี